ครับ วันนี้เราเอา pencil นะ pencil กระซิว ของน้าตั้มนะครับ ตัวเล็กๆมาตีกระซิวนะครับ ซิวอ้าว วันนี้ครับ อยากอยากตีเหยื่อปลอมครับมาเล่นแบบซิวอ้าวดู ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า ลองดูครับ โอ้ตามครับ อยู่ครับ ไม่รู้ก็ซิวอ้าวหรือแปลกนะครับ โอ้ซิวอ้าวครับไซส์ใหญ่ ไซส์เบลเลอร์ครับ ไซส์ใหญ่มากครับตัวนี้ ไซส์ใหญ่จริงครับตัวนี้ถือว่า สองสามวันที่ผมตกมาในตัวนี้ใหญ่มาก นี่ครับไซส์แบบ เบลอเลย ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่คือสุด สุดฝ่ามือเดี๋ยวเราเข้าไปวัดกันที่ ไอ้นี่เอาครับว่าปลาตัวนี้ยาวเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปกะเอาเดี๋ยวปล่อยครับ เมื่อกี้ไม้แรกก็ เอาเรื่องเลยครับตัวแรก ไซส์ใหญ่ ลองดูอีกครับ ตามครับโดนครับ เนี่ยครับ ซิวอ้าวล้วนๆ โอ้ หลุดครับตัวใหญ่ตาม โดนครับ โอ้ ไซส์ใหญ่ๆงั้นเลยครับ นี่ครับ โอ้ไซส์เท่าๆกันนะครับ กับตัวเมื่อกี้นี้นี่ครับไซส์แบบเต็มมืออืม เต็มมือเท่ากับ อันนี้เราดูขนาดไม่รู้ เทียบกับด้ามอันนี้ถ้าเทียบกับด้าม stream ให้ดูครับ นี่ครับ เท่ากับด้าม stream ตัวนี้ผม ผมไม่ไม่ถ่ายละ ตีกัน ใหญ่ครับเนี่ยไม่เล็กนะตัวนี้ โดนครับ นี่ครับถามแบบ ถามแบบ เล้าเล้าเล้าสิวอ้าว นักล่านักล่า ซิวเล่นซิวครับ ใต้ต้นครับอยู่ใต้ต้น เดี๋ยวเราซ้ำไปอีก นี้แบบตกสนุกสนุกครับ ถ้าจะกินหลิวครับ ถ้าจะตกสนุกไฟหรือไม่ก็สตรีม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเหยื่อจมมั่งครับเมื่อกี้เล่นเหยื่อลอยก็กัดดีครับ ลองดู โดน เนี่ยเหยื่อลอยก็โดนเอ้ยเหยื่อจมก็โดนนะ มันดุมาก โอ้ยโดนอีกแล้วครับ มับก็ให้ ไปดีนะ เห็นนี้ครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวใหญ่ปะ ดูทรงก็น่าจะมีนะ โอ้ย เอาตัวเล็กก่อนเลยครับ ตัวใหญ่ไม่ไม่โดน เอาตัวเล็กก่อน ยิ้มยิ้ม เต็มปาก หมายแรกแล้วครับ